มาร์กี้เป็นทายเป็นอาญาไง
อาญาโอเคไม่ใช่ทาร่านะเป็นอาญา
ไม่ใช่เป็นอาญานะครับ
เป็นอาญา offlane แล้วก็เต่าเอ็กเป็นทาร่า
นี่ไง
sup นะครับ
โอ้ ถ้าผ่านพ้นช่วงต้นเกมไปได้นะครับท้ายเกมจะดูเรียกว่า แก่งกล้าสามารถ
แต่พอมันเป็นอาญาแบบนี้ท่านผู้ชมอยากจะได้ฟาร์มเยอะนะ
ถูกต้องครับ
เริ่มต้นมาที่ blue buff ก่อนครับพี่วิน
นี่อยากจะสบายสบายและกำลังจะตายอู้กด flicker หลบครับดีไม่โดน first blood นะครับไม่งั้นนี่แย่เลยครับ VCF เอาแล้วเล่นแผนเดิม แล้ว VCF น่าจะนี่แหละก็เห็นแล้วว่าเอาหยาดมานะเพื่อที่จะอยู่ในเลนที่น่าจะสบาย นะครับ
แต่ว่ามีสวิตช์ก็คือเอาทางหน้าตัวไฮยาเตะขึ้นไปกดดัน ฝั่งของหยานให้ลำบากกว่านะครับแล้วก็ส่งอาญาไปรับกับคาเฟนี่ เพราะช่วงต้นเนี่ยตัวของเฮเลนจะต้องเดินกลับมากลางก้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็คาเฟนี่ไม่ใช่ตัวที่ เก่งกาจขนาดนั้นในช่วงต้นนะจะเก่งในช่วงเลเวล1กับ2แต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยก็จะโดนกดดันได้ง่ายนะครับก็เอาไปค้านไว้
คานอำนาจไว้ โอ้ครับวันนี้ครับ ก็ฟาร์มแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวไว้ครับถ้าเลือดน้อยกว่านี่อาจจะมีเพื่อนเข้ามาแวะได้โดยเฉพาะอาวิ นี่มาสินะนี่ล้ำใส่ครับหลบ1 step
ถ้าเข้าสู่ช่วง late game ได้เนี่ยฝั่ง VCF เขาจะมีภาษีเรื่องหยาดกับตัวของคาเฟนี่นะ พลังในการ fight ช่วง late game น่าจะทรงพลังมากกว่านะครับ ถ้าแค่ดูจากตัวละครเฉยๆ
อุ๊ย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 น้องแบงค์เริ่มเฉิดฉายนะครับคิมเซนก็ต้องระวังนะฮะ และกำลังจะลงมาลุมแล้วด้วยจำนวนคนที่มากกว่าเพราะเป็นขั้นไทม์ช่วงแรกจะต้องเล่นแค่4คนเท่านั้น มีอาญาขี่หัว แต่จะเก่งก็กว่าจะเถียงเขาได้ก็คือตอนเวล4จะเดินมาเช็คแล้ว มามังกรนี้นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ไปแล้วครับสำหรับน้องแบงค์ครับก็แลก buff กันไปครับเพราะข้างบนไปข้างไทม์ก็ไปเปิดเหมือนกันครับมันเป็นหมูหวานที่ได้ Dark Slayer เฮ้ยแล้วเต่าเอ็กครับเข้าไปเปิดฟอเรสซองแล้วยิง skill ใส่ดีบูมครับแต่ว่าเขามีฮิวสวนกลับมาจังหวะนี้ไม่ดีวิ่งหนีออกก่อนครับเต่าเอ็กโอ้โหแล้วโดนฉีดเลเซอร์มาเต็มหน้า
เต่าน่าจะเอียงขวานะครับเกมนี้ก็คือดูแลในช่วงเลนล่างเป็นหลัก
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเลนที่อาญาอยู่ด้วยนะครับแต่ก็สามารถสลับขึ้นไปเอียงซ้ายได้ทุกเมื่อนะ
สลับขึ้นไปเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยผมชอบสับนี้มาก
ทีนี้ฝั่งของ VCF เนี่ยน่ากลัว มันมองในเรื่องของการแย่ง item ได้ท่านผู้ชมแบบว่าถ้าเกิดเขาหาตังค์ได้ไม่ balance อะ ตัวของหยานกับคาฟินี่มันจะมีคนใดคนหนึ่งที่ item มันไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดมันไปสู่ช่วง late game ที่ทุกอย่างมันเท่ากันหมดแล้วอะยังไง2ตัวนี้ late game ก็น่ากลัว
เอาละอาศัยจำนวนคนที่มากกว่าพยายามจะเดินเกมเร็วแต่สิ่งที่ขาดและเขาทำลำบากนะไม่ได้ไปต่อคือเรื่องของ CC CC เขามีน้อยครับถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามหนีเข้าป้อมแล้วคือตามยากละ
ใช่แต่มันบางกันทั้งคู่นะมันน้อยกันทั้งคู่นะในเรื่องของ Crowd Control นะครับ
ครับผม เอาละตรงนี้เต่าเอ็กครับต้องคำนวณนะครับ damage ที่รับได้ดีๆนะ
ในช่วงต้นเกมนี้ฝั่ง VCF เปิดมังกรได้ก่อน แต่ว่าเบคก็เอาคืนมาด้วยตัวของ Dark Slayer นะครับ แต่ว่าไปบวกกับตัวมังกังก้านิดนึงอัลมอนพี แต่ยังปิดสกอร์ไม่ได้ครับฝั่งเขามีพิชูเฮเลนอยู่ด้วย
ครับผม
ทีนี้ดีบูมเสีย wave หรือเปล่าครับเสียไป1ตัว การเงินดีบูม 2,000 หมูหวาน 1,900 นะครับ
ยังไม่มีตัวแรกนะครับผ่านจะ4นาทีที่เป็นช่วงป้อมกำลังจะไม่มีเกราะแล้ว
เต่าเอ็กพ็อกซี่คีปหนักมากครับ คือพ็อกซี่ตรงนี้ไปเพื่อที่จะได้ขยับไปเล่นในบริเวณอื่นได้สะดวกขึ้นนะ แล้วก็ทำให้หยาเนี่ย SRY จำเป็นต้องฝังเลนด้วย
โอ้โหและขยับมาก่อนครับ VCF ครับที่อยู่ด้านบนมา3คนหมูหวานอยู่คนเดียวและเรียกคิมเซอ้อมหลังมาแล้วส่วนเต่าเอ็กครับไปเลนกลาง นะฮะ พยายามจะเดินให้เห็นนะครับแม่เป็นจิตวิทยาครับว่าเดินให้เห็นว่าอยู่แถวนี้
ครับ ไปเหมือนเดิมครับเต่าเอ็กแต่ว่ารอบนี้มีเอรันดอร์น้องแบงค์มารับด้วยนะครับถอยไหม
เอาแล้วนะครับแล้วถอยนะผ่านป้อมตรงนั้นครับแล้วเจอน้องแบงค์น้องแบงค์ยิงยัดนะแต่เปิดพอเลสซองไปแล้วด้วยมากี้เอาแล้วตรงกลางครับมีจังหวะปะทะนิดหน่อยเกิดขึ้นครับแต่ยังไม่มีใครตาย
ตรงกลางเนี่ยตราบใดที่ไฮยาเตะ หรือว่าทาร่าย่ายังไม่มาเติมผมว่า damage ไม่น่าพอนะ VCF น่าจะค่อยๆเคลียร์ creep ทนไปได้เรื่อยๆด้วยการ heal ของฝั่งเฮเลนนะครับ
แม่ไป อยู่ตอนนี้นี่ก็บอกเลยว่า น่าจะยื้อกันยาวๆ แต่ว่าน้องแบงค์ก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะ คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูตังของน้องแบงค์เนี่ยจะมีเงินที่เยอะกว่า
ครับ
นะครับ
ประมาณ400โก
และไปเอาและป้อมด้านบนนะครับโอกาสกันของเบคอนไทม์ครับไม่เยอะแล้วฮะโอ้แล้วไม่มีใครมากันด้วยครับป้อมแตกแน่นอนครับแล้วเป็น VCF ที่ได้ก่อนส่วนด้านล่างครับเต่าเอ็กก็ตีสิ่งก่อสร้างอยู่เหมือนกันมากันหรือเปล่าครับแต่ว่าตีช้ากว่าเพราะเป็นตัวนะครับที่ไม่ใช่
ครับ
carry แต่ก็ยังได้อยู่ครับทุกอย่างดูเสมอตีคู่ตีขี้กันมากฮะ
แต่ประเด็นคือฝั่งของ VCF ได้ Dark Slayer ไปนะครับ ตัวเมคอนไทม์จำเป็นต้อง trade มังกรคืน ด้วยความที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยเล่นเหมือนไม่ได้มี
อุ้ย
support อยู่ในเลน carry เหมือนกันนะ
อุ้ย แต่รู้ว่าเขาจะเหมือนจะตีมังกรก็เลยมาแวะป้อมกลางนิดหน่อยครับและหายไปครึ่งหลอดครับและได้มังกรก็จริงครับแต่แลกมาเลือดของป้อมกลางครึ่งหลอดนะเบคอนไทม์
ครับ ไม่ค่อยคุ้มนะเบคอนไทม์ช็อตนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเต่าเอ็กกับอาญารวย
ก็จะเก่ง late game มากๆแล้ว
ก็จะเก่ง late game แต่ late game ฝั่งเขามีอย่างคาเฟนี่
ใช่แล้วก็ต้องดูจังหวะกลางพอที่2แล้วอ้อมหลังมาแล้วฮะเต่าเอ็กครับกระโดดมาปากบครับเล่นใหญ่ชดาไลเชียเตอร์นะครับแต่ตรงนี้เต่าเอ็กกำลังจะตายแล้วหล่นไปครับเจอน้องแบงค์ยิงสวนเข้าไปครับแต่เก็บน้องแบงค์มาได้เหมือนกันสำหรับหมูหวานครับโอ้โหแต่คิวเลือดน้อยแต่ก็ยังถอยกลับไปได้แต่น้องแบงค์ที่ตายไปเก็บไปถึง2เลยนะ
ยกแรก VCF ชนะไปก่อนนะครับ เก็บมาได้2ตัวในขณะที่เบคอนไทม์ trade มาได้1ตัว แต่ว่าดึงแข่งกันออกมาได้เยอะ ตัวของมาอฟอสเนี่ยเหมือนจะเสียไปในช่วง fight แรก
เอาละ อามอนพีตรงนี้ครับโดนรูดครับเหมือนจากตัวของดีบูมไป1 step
มาโถมตรงนี้มาปิดตรงนี้แต่ว่ายังเก็บกำไรคืนไม่ได้นะครับเป็น VCF ที่ยังคงทำได้ดีต่อเนื่องฮะร่วมเชียร์ทีมไทยนะครับผ่านแท็ก APL 2023 หรือว่าแท็ก ROV ไทยต้องแชมป์นะสามารถไปเชียร์กันได้นะครับทุกคน
เอาแล้วตอนนี้เบคอนไทม์ครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับเพราะเสียป้อมกลางไปค่อนข้างเร็วยังไม่8นาทีเลยครับ VCF คุมเกมได้ดีกว่า
ครับเพราะว่าตัวของกลางเนี่ย damage มันไม่พอที่จะปิดเขานะเนี่ยมีช็อตนี้กระโดดเข้ามาครับแล้วก็ได้แข่งมาหนึ่งกระโดดเปี้ยงมากลายเป็นทางด้านตัวของเต่าเอ็กเนี่ยยังไม่อึดพอนะครับกระโดดเข้าไปปั่นทางด้านในแล้วกลายเป็นว่าผลลัพธ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้มาแค่ตัวเดียวในขณะที่ฝั่ง VCF เนี่ยตัวของ damage เวลาเขาจ่ายมาใส่เบคอนมันจ่ายง่ายกว่าแล้วเก็บได้มาก่อน2ตัวทำให้ fight นี้ VCF ชนะไปนะครับยกแรก
และมี2 carry ด้วยนะครับ VCF น่าจะกินยาวๆอยู่พอสมควรนะตัวฝั่งของเต่า X ครับที่มีมาร์กี้ขี่หัวอยู่ต้องคิดคำนวณ damage ดีๆครับเพราะเขาเป็น2 carry ที่มันย้ำ
ใช่ครับตอนนี้ฝั่งเบคอนไทม์คือเอาเต่าเอ็กกับตัวของมาร์กี้ไว้ขวาอย่างเดียวนะ
อ่าฮะ
แล้วให้ตัวมูหวานอดทนฟาร์มไปในฝั่งซ้าย
โอ้แต่
แน่นอนว่าการที่เสียป้อมให้กับทีมที่มี2 carry มันอาจจะไม่ดีแต่ว่าเบคอนไทม์กำลังมองถึงผลลัพธ์ที่มันทีเดียวจบนะครับ
ผมกลัวตอนที่เข้า fight อีกรอบหนึ่งที่ VCF มีของใกล้เคียงกับเบคอนไทม์เนี่ย คิมเซจะเป็นคนที่ยืนยากที่สุดเนี่ย
แต่ก็สำคัญที่สุดคือถ้าคิมเซนเซยืนได้เราได้จ่าย damage นะครับมันจะทำให้การ heal ของมังกังก้าแล้วก็การ heal ของเฮเลนเนี่ยมันด้อยลงไป
เพราะตัวเข้าของ VCF ครับ ก็เรียกว่ามีเอาจริงอ่ะอาจจะมีไม่เยอะแต่เข้าหน้าตรงหนักหน่วงมากไม่ว่าจะเป็นตัวน้องแบงค์หรือตัวของ SRY
ครับ
นะครับมันปาดสามารถทะลุไปถึงด้านหลังครับและเก็บตัวของคิมเซได้ก่อน
ทีนี้ต้องมาดูยก2ตอนที่คิมเซนเซมีทางหน้าของโซสกอร์แล้วนะครับก็คือหนังสือตัดเลือดซึ่งตอนนี้ออกมาแล้วนะถ้าเกิดได้โซนได้จ่าย damage ก่อนได้ทำให้ VCF เนี่ยไม่ได้ heal เยอะเหมือน fight แรกอาจจะดีขึ้น อาจจะเท่านั้นนะ
ทำให้เข้าแบบ Full HP อ่ะ
ใช่
ฝั่งของเบคอนไทม์จะดูดีแต่
ถ้าเกิดคิมเซนเซได้ยืนได้จ่ายน่าจะดีพี่วินแต่ถ้าเกิดคิมเซนเซโดนเจอแล้วหายก่อน
เฮ้ยตายเล่นกับหมูหวานและ SRY ครับแล้วลงไป combo เดียวโซโล่ใส่หมูหวานเลยให้ SRY โอ้โหนี่ครับเรียกว่าหยานตามติดครับอันนี้ไม่ต้องมีภาคพิเศษเลยฮะภาคเดียวจบ
เก็บทางด้านไฮยาเตะไปนะครับแล้วก็ได้ Dark Slayer แล้วต่อด้วยครับ
โอ้โหและต่อตรงนี้ครับเต่าเอ็กครับน่าจะยืนลำบากโอ้ถ้าเกิดยืนอีกหน่อยอาจจะไม่ไหวแต่ตัวของน้องแบงค์ก็เช่นกันครับที่โดนฟอเรสต์ซองหนักหน่วงและมีฮิวจากเฮเลนครับแล้วน้องแบงค์ครับเข้าไปเฉิดฉายครับมีเกราะเพิ่มขึ้นมาครับแล้วยิงฟูลเรต ultimate ไปนะครับพยายามจะดันป้อมซ้ายให้ได้แต่ว่า wave มันไม่เป็นใจลงไปถึงเหลี่ยมครับก็ไม่สามารถที่จะดันต่อนะครับและด้านขวาครับมีอัลพีครับเนียนๆตีเนียนๆครับเพื่อนดึงได้ก็ตีเนียนๆ Eye of Ember ไป
ของมันพีขวาครับตอนนี้เบคอนไทม์เทขวาหนักมากนะเราได้ tower ไปทำให้จำนวน tower ที่เบคอนไทม์เก็บได้เนี่ยคือ2เท่ากับ VCF นะครับ
โอ้ดูทุกอย่างเหมือนจะตามนะสำหรับเบคอนไทม์แต่เงินไม่ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่เรื่องของ score kill เนี่ยนะครับเห็นเลยว่าตัวเลขเสียเปรียบ
ยังออกได้2หน้านะครับตอนนี้ต่อให้ตัวของรูปเกมเนี่ยบาเลนเซียจะดูกดดันหนักกว่าเมื่อสักครู่คือจังหวะที่ SRY สวิตช์จากตัวเองที่อยู่ล่างเนี่ยขึ้นไปบนแล้วก็เข้าไปตัดมูหวานทันทีด้วยนะครับ
ก็ต้องระวังครับสำหรับหมูหวานแม้ว่าจะมี skill หนีก็จริงแต่ไว้วางใจไม่ได้ครับ SY ทำให้เห็นแล้ว ในจังหวะที่กล้าเล่นเขาทำได้ นะครับ
ปล่อย Infinite เล่นทางด้านล่างนะครับ ก็คือตัวของขวา tower ตรงนี้กันทัน ยังกันทันอยู่ฮะตัวของทางด้านทาร่าเต่าเอกเข้ามาแล้ว แต่ว่ามา กันกัน3ตัวแบบนี้นี่ map ตรงกลางจะโดนบุกเอานะครับ
แล้วไปทำเว็บซ้ายแล้ววีเซฟ แต่นั้นไม่น่าจะทำได้ไกลมากครับ
ตรงกลางยังมีมูหวานรับอยู่นะแล้วก็เต่าเอ็กมาคัดในบริเวณกลางแม่น้ำให้
โอ้โหยืนเหนียวไว้ฮะเต่าเอ็ก ตอนนี้ของยังไม่เยอะฮะรวมไปถึงตัวของอาญาด้วยแล้วเปิดฟอเรสต์ซองไปโอ้โหแล้วโดน critical ไปเมื่อกี้สะดุ้งเลยครับเต่าเอ็ก และไปเจอตัวของอัมมันพีครับ SRY ตอนนี้ SRY นี่เรียกว่าดุดดั่ง one man show แล้วฮะ 1-1 ก็ได้หมดแต่ว่านะครับเขามา3คนก็ต้องถอยก่อน
เปี้ยง ครับลงไอออนเบอร์ไปทีหนึ่งเนี่ย damage อาจจะยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าทำให้ฝั่ง VCF เนี่ยการฮิวเลือดมันทำได้น้อยลงนะครับ
เอาแล้วโอ้โหมาจ้าเอ๋และมี step ในการหลบครับสำหรับน้องแบงค์และไล่ตัวของอัมมันพีในขณะที่เต่าเอ็กมาครับทีตีไม่มีก็จริงนะแต่น้องแบงค์แวบไปอยู่ด้านล่างและกระโดดมาหาตัวน้องแบงค์ทันทีแล้วกดม็อบไปแล้วเพื่อนมารับทันไหมไม่ทันครับโดนลุม3เก็บไปเป็นหมูหวานลัดช็อตน้องแบงค์
ปิดน้องแบงค์ไปได้
นี่ โดนไม่เริ่มเดินมาปิดไว้กว่าครับเบคอนไทม์
ครับสองเล่มนะครับตัวโซสกอร์ของฝั่งเบคอนไทม์ก็คือเป็นทั้งอายามากี้ด้วยแล้วก็เป็นทั้งตัวกี้คิมเซนเซด้วยนะครับถ้าเกิดใครได้เข้าก่อนได้ลดเลือดก่อนเนี่ยเบคก็จะมีความหวังในการชนะไฟมากขึ้นนะ
ซีซีไม่ต้องอาศัยเขาเดินมาลึกๆครับแล้วตามกันยาวๆเลยสวายครับเข้าไปสะบัดดาบใส่เต่าเอกครับและอามันพีครับกระโดดมาแล้วก็กระโดดไปกันงับ3แล้วเก็บพิชูไปก่อนและตัวฮิวที่สำคัญด้วยครับโอ้และกลายเป็นว่าเบคอนไทม์ครับจังหวะนี้ได้เปรียบ
จะได้ลุ้นหรือเปล่าครับ
กระแทกทีดังปากเลยอ่ะ เอาและเริ่มเรียกว่าเห็นภาพนะครับมากขึ้นสำหรับตัวของเบคอนไทม์ฮะ
ได้กลางคืนนะครับฝั่งเบคอนไทม์ส่วน VCF เนี่ย
เฮ้ยมาร์กี้ลงมาแล้ว
นะตอนนี้ที่เห็นที่ได้ score kill ไปมันคือ fight แรกกับจังหวะตัวที่ SRY ไปตัดมูหวานแค่นั้นนะ
นั่นแหละครับตอนนี้มาร์กี้กับเต่าเอ็กรวยมากแล้วนะ
ครับ 8,200 แล้วก็เต่าเอ็ก 6,600 นะครับมากกว่าฝั่งของ VCF ที่เป็น support ด้วยกันอย่างตัวของเฮเลนพิชูเนี่ย700นะครับ carry ใกล้เคียงกันนะ
ครับผม
เพราะมูหวานนี่ก็แอบฟาร์มมาตลอดเหมือนกันเจ้าตัวไม่ค่อยเอาตัวเองไป play เสี่ยงเท่าไหร่นะครับ fight นะตอนนี้ที่เกิดขึ้นอ่ะยังไม่มีมูหวานเข้าร่วมด้วยยกเว้น fight แรกที่กระโดดปั่นคุณไอบิสแค่นั้นนะครับ
แต่พอ มันดูคู่ขี้เหมือนแบบตอนนี้เบคอนไทม์ได้เปรียบอยู่ก็จริงแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าน่าจะวัดที่กอสเลเยอร์อยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าไปโซนหน้ากอสเลเยอร์นะของที่มีนะตอนนี้สู้กันแบบยื้อๆเนี่ยเบคอนไทม์จะดูดีกว่า
ครับ
นะครับเพราะเรื่องของซิลเลฟโฟกัสด้วยนะฟอเรสซองด้วยนะแต่ถ้าวีเซฟสามารถที่จะหาเรื่องครับดักเก็บได้ก่อน ซึ่งก็อาจจะทำได้นะเนี่ยอย่างที่ไบโตบอกว่าถ้าเลือดเขาน้อยเขาก็ยังไม่พร้อมเล่น
ครับ คิมเซนเซสำคัญครับแล้วก็นะตอนนี้วีเซฟยังหาคิมเซนเซไม่เจอด้วยนะ
ครับผม เอาเก็บไว้เลยเก็บไว้ในลิ้นชักเลย
โดนต่อโดนเล่นก่อนนะครับ
โอ้โหแล้วดูครับเต่าเอ็กกับมากกี้คู่หูครับบรรลัยกันฮะ นี่ ตอนนี้ลิฟก็ยังเอาลงลำบากครับ นี่ยังไม่ได้กดฟอร์เรสซิลเลตโฟกัสเลยนะฮะ
ก็โดนตัดเลือดไปเรื่อยๆนะครับ สโลในเรื่องของการซัดเทเลือดคืนมาแล้วไปบน
แต่ นี่ครับเขาดึงขวาและเอาดันซ้ายครับมาโคดีจริงๆครับถ้าเกิดว่าเล่นกันแบบนี้โอ้โหแล้วดูเนี่ยครับคำนวณ
ตุ้ม
damage รับทุกอย่างครับยังทนไหวและได้ป้อมซ้ายไปด้วยตอนนี้ครับเริ่มกินป้อมครับของบาเลเซียมาเรื่อยครับไปเขาถาม
แล้ววีเซฟเอาเต่าไม่ลงนะครับถ้าเกิดไม่มีเอรันดอร์อยู่ด้วยเนี่ยการจะเอาเต่าลงในระยะเวลาเพียงพอที่ตัวเองจะเล่นลำบากนะครับตอนนี้เบคอนได้เปรียบ
ถ้าจะเอาเต่าลงต้องให้เต่าใช้มาร์กี้ใช้ฟอเรสซองไปก่อนครับน้องแบงค์จะได้ยิงเต็มๆฮะ
เนี่ยเจ็บนะโดนตัวของฝั่งอาญาใช่ซาเบเกอร์กับคิมเซนเซโยนไปเรื่อยๆเจ็บแล้ว
ซาวเบเกอร์ฮะ
VCF ต้องยืนเกาะกลุ่มด้วยที่ความที่เป็นคอมเฮเดมังกังก้านะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นวีเซฟถ้าจะเข้าอาจจะต้องตัดใจนะครับแล้วพุ่งเข้าไปทีเดียวนะครับถ้าจะไปยืนยื้อโอ้โหได้ดูนี่เนี่ย 1-5 ยังวิ่งบีบมาอย่างนี้
ครับ
นี่ปลายเลยซาวเบเกอร์นี่เสียงเบรกเสียงเบรกเอียดเอียดเอียด
ช็อตที่ไปตัดเอรันดอร์น้องแบงค์ได้ในเลนล่างเนี่ยมันทำให้ฝั่ง VCF เรามาระวังตัวมากขึ้นนะครับเพราะรู้ว่าตอนนี้เขาคุม map ก็จริงนะตอนนั้นนะแต่ว่ายังโดนบีบได้ดังนั้นตอนนี้รอไป
นะฮะ
late game ที่หยานกับคาเฟนี่เล่นได้น่าจะวัดได้มากกว่ารูปเกมเลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ดู
เอาแหละท่านผู้ดูครับแล้วดึงเต่าเอ็กมาเล่นครับเนี่ยฮะไอตัวฟอเรสต์2นี่คือเป็นตัวปัญหาครับ เปิดปุ๊บครับพอถอยเสร็จปุ๊บ damage ไม่ต่อเนื่องแล้วเลือดเต่าเอ็กไม่ลดครับแล้วโยนฟรีๆจากตัวคิมเซ
ครับ
นี่โยนฟรีๆครับไปสวยต้องโยนฟรีๆ
เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บต้องมีเอรันดอร์ครับถ้ามีเอรันดอร์เนี่ยเต่าเอกก็จะยืนยากนิดหนึ่ง
ถ้าวีเซฟจะชนะไปอาจจะต้องหาตัวอื่นที่ไม่ใช่เต่าเอ็ก แต่
แต่เต่าเอกก็ค้ำอยู่ไงพี่บินมันทะลุเข้าไปยากถ้าจะให้ล้วงหรอตอนนี้ฝั่ง
ใช่ครับ
VCF ถ้าจะล้วงต้องพึ่ง SRY นะครับ
ฮะ
แต่การที่ SRY เข้าไปล้วงเนี่ยมันคือการแตกแถวที่จะทำให้เขาไม่ได้รับฮิวของเฮเลนนะ
ต้องไหลให้ได้นะครับ สถานการณ์แบบนี้ยังพูดอะไรชัดไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ก็อตสเลเยอร์มาแล้ว
ค่อยๆประคองประคับกันไปเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้ VCF ก็ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบในเรื่อง creep มากอาจจะเสียเปรียบในเรื่อง map แต่ยังพอที่จะเดินเล่นได้อยู่นะครับแบบนี้ฮะ
เมื่อวานรูดไปหนึ่งทีนะครับดีไม่โดนใครเต็มๆ เอาละและปล่อยให้อามันพีครับทำคลิปขวาอยู่คนเดียวตรงนี้ครับและน้องแบงค์พยายามจะยิงอัดเต่าเอ็กครับยิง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 เต่าเอ็กครับ เหนียวมากครับกว่าจะกดซิลเลียโฟกัส
แต่ว่าก็เริ่มเจ็บแล้วนะครับเต่าเอ็กเพราะว่าช็อตเมื่อสักครู่เนี่ยฝั่ง VCF ไม่โดน Eye of Ember กันด้วยทำให้เลือดเขามีมากพอที่จะเข้า fight เล่นกับเต่าเอ็กได้ต่อนะครับ
มาครับโอ้โหดูครับโดนบีบมาทุกทางครับตรงนี้ บอกเลยว่าบาดเจ็บครับ VCF
การเงินโดยรวมห่างกันอยู่ประมาณ 2,000 โกนะครับยังเป็นสิ่งที่สู้กันได้ของทั้งสองทีม อุ้ยแล้วดีบูมเจ็บแต่ว่า
อุ้ยโอ้ยแล้วฉีดแล้วเก็บหมูหวานได้ครับนั่นคือก่อเกิดแล้วทำให้เต่าเอ็กต้องมายืนค้ำตรงนี้อ้าวแล้วโดนไล่กลับมาครับโอ้โหแต่ว่ามีการผลักจากคิมเซทำให้จังหวะ SRY ได้ไม่เต็มที่และกระโดดสวนกลับไป SRY โดนปาตายไปด้วยไอเอเบอร์ครับแล้วเต่าเอ็กปั่นเข้าไปเมื่อกี้และดูครับดีบูมยิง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 ก็จริงครับแต่ว่ามาแล้วครับอามันพีกระโดดไปตะปบดีบูมคริ2,000ตายไปอีกหนึ่งและตามไปเก็บครับอีกหนึ่งคนและไล่มาต่อด้วยดักกอนแชทครับและไหลต่อโอ้โหแล้วหมดทั้งแก๊งครับฝั่งของ
ถึงไหม หมดฮะ
VCF โดยการเข้าของอามันพีและยังไม่ตายเลยตัวครับเบคอนไทม์
แบบนี้
แน่นอนเลยครับโอกาสแพ้ไม่มีแล้ว
จบได้นะครับฝั่งของตัวเบคอนไทม์ครับ wave มาแล้วก็เวลาที่เกิดเร็วที่สุดของฝั่ง VCF เนี่ยคือ SRY นะครับ SRY ถ้าโดนตัวของคิมเซนเซโดนทางด้านตัวอาญามากี้ใส่ skill ไปตัดเลือดไปเนี่ยไม่น่าจะทันอยู่แล้วครับเกมแรกครับพี่วิน
โอ้ไฟเดียวเลยครับไม่ต้องถึง
โอ้โห
God Slayer ครับจบโดยการแบบ
ตัวของเบคอนไทม์
ตรงกลางและได้ชัยชนะโดยเบคอนไทม์เลยฮะ